ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ คือถ้าสังคมไทยติดยาเสพติดเยอะ ไปดูหลาย ๆ ประเทศนะฮะแต่ก่อนนี้ฮ่องกงเหมือนกันใช่ไหมฮะ ประเทศจีนเนี่ยตอนที่ต่างชาติที่เขาจะมายึดประเทศจีนมีอยู่ช่วงหนึ่ง เขาก็เอาพวกฝิ่น กัญชาต่างๆไปให้คนจีนในพื้นที่ติดยาอย่างเงี้ยฮะพอติดเข้าไปเนี่ย มันก็ต้องการเสพไง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนที่มีอิทธิพลใหญ่ ที่มียาเสพติดเนี่ยเขาก็สามารถสั่งการได้บังคับได้ว่าให้คนที่ติดยาเสพติดทำอะไรก็ต้องทำตามความน่ากลัวของมันคือตรงนี้ครับ ถ้าทำให้เด็กเยาวชนหรือผู้ใหญ่ก็แล้วแต่ที่ อยู่ในประเทศไทยอยู่ในสังคมไทยติดยาเสพติด ยิ่งติดมาก อิสลามโลกก็จะยึด ประเทศไทยได้ง่ายขึ้นมากเท่านั้นเพราะเขาสามารถสั่งการได้ว่าจะให้สังคมไทยให้คนไทยเราไปทำอะไร บอกให้ไปฆ่าก็สั่งฆ่าคนก็ต้องไปฆ่าบอกให้ไปทำลาย พระพุทธศาสนาเขาก็ต้องทำลาย บอกให้ไปผิดลูกผิดเมียก็ต้องทำได้หมด เพราะติดยาไปแล้วเนี่ยฮะเพราะงั้นอันตรายมากที่สุดของยาเสพติดก็คือติดไปแล้วเนี่ยมันเลิกยากมันต้องอยากมันต้องกัดกระทำอยากจะเอาให้ได้เพราะฉะนั้น มีข้อเสนออะไรมา เพื่อให้เขาได้เสพยาต่อเขาก็ต้องทำเพราะฉะนั้นมันเป็นบ่อนทำลายร้ายที่ร้ายแรงมากนะฮะเรื่องสารยาเสพติดเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ ที่พระอาจารย์หงบอก ที่พี่มนตรีบอกคือมาตรฐานทางด้านกฎหมายต้องเข้มข้นฮะ ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐไปเปิดทางให้มีการขนยา ด่านไหน จับได้ เจ้าหน้าที่ ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ ต้องตรวจสอบ แล้วบทลงโทษต้องรุนแรงครับ ต้องรุนแรงไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะไปเอื้อประโยชน์กันทั้งผู้ค้ายามุสลิมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐที่ไป รับสินบนเพราะงั้นวิธีแก้กฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์ฮะ จำโทษจำคุกตลอดชีวิตก็ต้องจำคุกตลอดชีวิตจะประหารชีวิตก็ต้องประหารชีวิตฮะ การจะจัดการเชื้อโรคร้ายต้องใช้แผนต้องใช้การ ขั้นตอนที่เด็ดขาดฮะ นะครับบทลงโทษที่เด็ดขาดถึงเอาอยู่ครับนะครับผมอันนี้ผมฝากไว้นะฮะ อ่ะข้อ22ต่อเลยฮะ แผนการร้ายนะครับของนโยบายรับอิสลามโลกที่จะยึดไทยข้อ22ใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางส่งออกอาหารฮาลาล เพื่อสร้างความเข้มข้นแก่ชาวมุสลิมในประเทศไทย และความมั่นคงด้านอาหารแก่ชาวมุสลิมทั่วโลกเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะพี่มนตรีช่วยอ่านข้อ22ซ้ำเนี่ยให้ครับเชิญครับ
ข้อ 22 นะครับ ใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางส่งออก อาหารฮาลาลเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่ชาวมุสลิมในประเทศไทย และความมั่นคงด้านอาหารแก่ชาวมุสลิมทั่วโลก
ครับขอบคุณฮะ
ใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางส่งออกอาหารฮาลาลเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่ชาวมุสลิมในประเทศไทยและความมั่นคงด้านอาหารแก่ชาวมุสลิมทั่วโลกครับ
ครับ ขอบคุณนะพี่มนตรีครับท่านผู้ชมครับแผนข้อนี้เนี่ยมาก่อนปี 2552 ฮะหนังสือเล่มนี้ถูกตีพิมพ์ตอนปี 2552 ในแผนข้อที่2คือใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางส่งออกอาหารฮาลาลให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางส่งออกอาหารฮาลาลเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่ชาวมุสลิมในประเทศไทย และความมั่นคงด้านอาหารแก่ชาวมุสลิมทั่วโลก แปลว่าอะไรแปลว่าเขามีการเตรียมการมาไม่ต่ำกว่า 20 ปีฮะ แผนการอิสลามโลก จะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางส่งออกอาหารฮาลาล ให้เขานะครับ